เปลี่ยนขยะฝาขวดน้ำให้กลายเป็นพวงกุญแจรักโลก ที่เราสามารถออกแบบได้เองไม่ซ้ำใครกันค่ะ วันนี้ Weekend พามาทำเวิร์กช็อป Eco Keychain ที่ Marin Craft Studio กันค่ะ คือที่นี่เนี่ยเขานำขยะฝาขวดน้ำมารีไซเคิลเป็น charm น่ารักน่ารักมีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ มีตั้งแต่ตัวอักษรลายแมว ลายดาวหรือว่าลายดอกไม้ มีหลายสีด้วยที่ก็มาจากสีฝาขวดน้ำต่างๆ คือมันเพลินมากๆเลยอะตอนที่ได้เลือกได้ custom หา charm ที่เราถูกใจ สามารถเลือกเชือกเพิ่มสีสันให้กับพวงกุญแจของเราก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ พอดีไซน์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเพิ่มความน่ารักด้วยลูกปัดกัน มีให้เลือกเยอะมากๆ แล้วก็ยังมีลูกปัดที่ทำมาจากฝาขวดน้ำด้วย เป็นอีกไอเดียกิจกรรมวันหยุดที่ดีเลย แล้วก็ทำง่ายมากๆ พอเสร็จแล้วได้มาลองห้อยกระเป๋าดูแล้วว่ามันน่ารักไม่ซ้ำใครเลยอะแถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย จะทำให้ตัวเองหรือว่าเป็นของขวัญก็ได้ค่ะ เพราะนอกจากพวงกุญแจแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีทำเครื่องประดับอื่นๆอีกด้วยที่เราสามารถ DIY เองได้เหมือนกัน เรามาทำเวิร์กช็อปที่ Marin Craft Studio นะคะ จากที่ปกติเราจะเห็นเขาอยู่ตามอีเวนต์ต่างๆ ตอนนี้เขามีสตูเป็นของตัวเอง ให้ทุกคนได้มานั่งเวิร์กช็อปกันได้ยาวๆทุกวันเลยค่ะ ที่นี่อยู่ติดกับ BTS รัชโยธิน ทางออกที่ 2 อยู่บนชั้น 4 ของคาเฟ่เลยค่ะ